สวัสดีครับ เพื่อนๆสำหรับวันนี้ผมก็จะมา บอกวิธีการ download โปรแกรม LINE
ปลอบใจตัวเอง
ติดตั้งลงในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับเพราะเนื่องจากการส่งไฟล์วิดีโอ
แอบรอคอยเธอก็รู
ที่มีความยาว มากกว่า 3-5 นาทีในโทรศัพท์มันจะทำได้
้ อยากให้เธอลองตรองดู
ช้ามาก เพราะว่าเน็ตมันไม่แรง
ในความทรงจำเก็บไว
และอีกอย่าง LINE เราก็สามารถ โหลดได้น้อย
้
ทีนี้จะทำไงเราจะส่งไฟล์วิดีโอได้จำนวนเยอะๆก็
ต่างคน
ทีนี้การที่เราจะส่งไฟล์วิดีโอให้มีความยาวเพิ่มขึ้น
อาจมีเวลาต้องไกล
แล้วก็ส่งผ่าน
หนึ่งคนยังคงคอยใจ
คอมพิวเตอร์ แล้วก็ส่งโดยใช้โปรแกรม
ยังคงคอยไป
LINE ในเครื่อง
อย่างนั้น
PC ของเรานี่นะครับ จะได้ความยาวที่
อยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้า
ไม่มีขีดจำกัดเลยครับ ทีนี้ก็เข้าไปที่เราก็เข้าไปทำการ download นะครับ
หากยังมีใจคุ้นกัน
ทีนี้ก็เข้าไปที่ผม
จะโยงใยความสัมพันธ์
เข้าไปที่เว็บโดยตรงของ LINE มาเลยนะครับ
จนมาพบกัน
ผม
ใกล้ตา
ปุ๊บ
ใจ ซึ่งกัน จนเต็ม
นี่นะครับ เข้าที่ line.me/en/ นี่นะครับหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะครับหน้าจอเว็บ LINE ทีนี้เราก็คลิกที่ download คลิกที่ download ก็จะขึ้นมาให้เราอย่างนี้นะครับอันแรกก็จะเป็นของโทรศัพท์ครับ mobile ดูมี Google Play App Store แล้วก็เนี่ยเรามาดูข้างล่างครับข้างล่างสำหรับ PC และแท็บเล็ตนี่นะครับ เห็นไหมครับ จะมีของ Windows แล้วก็ Windows 8 Windows 10 แล้วก็ Chrome ทีนี้ตัวนี้ผมแนะนำให้เราคลิกที่ตัวนี้ครับตัว Windows นะครับ คลิกไปเลยครับคลิก download ไปเลยเห็นไหมครับ ก็จะได้ ปุ๊บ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  รอแป๊บหนึ่งนะครับ พอเราได้ ไฟล์ install เสร็จแล้วเราก็ double click ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ
ตอบใจตัวเองมานา
double click install เลยไม่ยากครับง่ายๆแค่
น
double click มันก็ install ให้เราเลยนะครับ
แอบรอคอยเธอก็รู
เห็นไหมครับ ทีนี้ เมื่อเรา install เสร็จแล้วนะครับก็จะได้หน้าไลน์หน้าต่างนี้แล้วก็
้ อยากให้เธอลองตรองดู
เข้าไปที่ LINE แล้วก็ล็อกอิน
ในความทรงจำเก็บไว้
ตามปกติ แล้วก็ทำการ ส่งไฟล์วิดีโอได้เลยนะครับจะสามารถส่งได้จำนวนเยอะ
ต่างคนมีทาง
สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ